ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะลดต้นทุนในการทำขนมปังเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เนยสดสามารถใช้เนยอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ เวลาที่คุณทำขนมปังขายเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีแต่แต่ตลาดที่มีกำลังซื้ออย่างเดียว มันจะมีตลาดที่มีกำลังซื้อแบบเป็นรองมากกว่าตลาดที่แบบมีกำลังซื้อสูงๆนะคะ มันจะมีตลาดแบบนั้นน่ะกว้างมากเลยค่ะ ทีนี้ตัวไขมันที่เราใช้ในขนมปังเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะใช้มาการีนเด็ดขาด เพราะฉะนั้นมันมีอะไรคะที่เป็นทางเลือก มันก็คือจะมีพวกเนยผสมนั่นเองค่ะเนยผสมมันก็จะมีทั้งพวก butter blend ทั้ง compound อะไรอย่างเงี้ยนะคะ butter blend ตัวนี้ค่ะมีไขมันพืชเข้ามาผสมใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบไขมันจริงอยู่ประมาณแบบว่า อาจจะแล้วแต่ค่ะแล้วแต่บริษัทไหนเป็นอะไร แต่ว่าตัวที่บุ๊กเจอเนี่ยตัวนี้นี่นะคะ มันจะเป็น Lilly butter blend นะคะ ซึ่งมันก็จะมี สอง แบบก็คือจะเป็นแบบมีไขมันประมาณสัก สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์กับไขมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไขมันพืชที่เขาเติมลงมาในนี้ที่เป็นตัวแบบทดแทนไขมันวัวอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นไขมันที่ทำจากน้ำมันมะพร้าวนั่นเอง พอมันเป็นน้ำมันมะพร้าวข้อดีของมันคืออะไร เป็นมิตรกับชาวคีโตอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยววันนี้พวกจะเอามาลองทำให้ดูเลยค่ะว่าขนมปังเนี่ยมันจะคลายความนุ่มลงไหมมันจะมันจะลดความอร่อยลงไหม แล้วเราจะสามารถใช้มันทดแทนเนยแท้ๆได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ วันนี้ที่พวกทำเนี่ยก็จะมีแค่แป้งน้ำเกลือยีสต์ไข่ แล้วก็ตัวเนยเราจะใช้เป็นเนย butter blend อย่างนี้นะคะ แล้วก็ hydration ของบุ๊กวันนี้บุ๊กใช้ hydration ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับใครที่อาจจะเป็นแบบสมาชิกใหม่ที่เพิ่งมาติดตามดูกันนะคะคำว่า hydration ของบุ๊กในที่นี้หมายถึงของเหลวในสูตรนั่นเอง ซึ่งของเหลวในที่นี้ก็มีไข่และน้ำนี่คือรวมกันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักแป้งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ จากทุกๆคลิปเลยปุ๊กก็จะใส่ของแห้งเนี่ยลงไปก่อน จากนั้นก็ตามด้วยของเหลวทั้งสองอย่าง น้ำที่ใช้นะคะเป็นน้ำเย็นเสมอค่ะ ส่วนเนยตัวนี้เราจะไว้ใส่ในที่หลังสุดนะคะ หลังจากที่เราตีตัวแป้งโดเนี่ยให้มันขึ้นเป็นก้อนโดแล้วเราถึงจะใส่เนยตามลงไปนะคะ เหตุผลก็คือเราต้องการให้เจ้าโดเนี่ยมันมีการ develop ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ซะก่อน เจ้าไขมันจะได้ไม่ขัดขวางการ develop กลูเตนนั่นเองนะคะ เหมือนทุกๆครั้งค่ะ ปุ๊กจะเริ่มด้วยหัวตัวเคอย่างนี้เสมอนะคะ เอาไว้กวนให้ส่วนผสมเข้ากันซะก่อน ถึงจะเปลี่ยนเป็นหัวตะขอแบบนี้ค่ะ ใช้ speed ต่ำในการคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สังเกตว่าให้ส่วนผสมเข้ากันหมดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นหัวตะขอค่ะ ค่อยๆเริ่มจาก speed ต่ำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเป็น speed กลางค่ะ พอเรานวด speed กลางนะคะ ผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่า dough มันจะเริ่มเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ ก็แบบไม่มีฝุ่นแป้งแล้ว แล้วก็ dough จับตัวกันเป็นก้อนแล้วอะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่เจ้าตัวไขมันลงไปในที่นี้ก็คือเจ้าตัว butter blend นี่เองค่ะ ทุกครั้งที่เราใส่วัตถุดิบเพิ่มเติมลงไปนะคะ เราต้องเริ่มด้วย speed ต่ำๆเสมอค่ะ เพื่อไม่ให้วัตถุดิบมันกระเด็นออกมาข้างนอกโถนะคะ พอเข้าเข้ากันแล้วเนี่ยก็เร่งแรงได้เลยค่ะ แรงนี่คือแรง max เลยนะ ถ่ายอะไรอ่ะ อย่าซูมแขนฉันนะ เซลลูไลท์ฉันกระเพื่อม ถามว่าตีไปจนถึงเมื่อไหร่ก็นี่แหละค่ะ เราก็จะตีให้มันขึ้น window pane อย่างนี้ และสำหรับใครที่ใช้เครื่องบ้านแบบนี้ เวลามันเป็นก้อน dough ค่ะ มันจะสะเทือนนะคะ เราก็ต้องคอยจับมันไว้นะคะ ทุกเครื่องในโลกนี้จะเป็นอย่างนี้หมดนะคะสำหรับเวลาที่เราตี dough นะคะ กระบวนการทำในวันนี้นะคะปุ๊กทำแบบทุ่นเวลานั่นแปลว่าปุ๊กใส่ตัว Bread improver ลงไปด้วยดังนั้นปุ๊กจะไม่ต้องรอพักให้ขึ้นสองเท่าแล้วมาแลอากาศนะคะ อันนี้เดี๋ยวปุ๊กจะพักไว้สิบห้านาทีแล้ว คุณสามารถตัดแบ่งแล้ว shaping ขึ้นรูปแล้วเอาไปลอยขึ้นสองเท่าก็อบได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เก็บอากาศแล้วพักไว้สิบห้านาทีค่ะ หลังจากที่เราพักผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะคะเราก็สามารถจะ shaping เขาได้เลยค่ะคุณจะขึ้นรูปเป็นอะไรอ่ะคุณจะขึ้นรูปเป็นวงกลมคุณจะทำใส่ loaf คุณก็ทำได้ตอนนี้เลยค่ะ สำหรับนี้นะคะของปุ๊กปุ๊กจะทำเป็นใส่ loaf หนึ่งอันเดี๋ยวเราจะได้มาฉีกดูเนื้อกันว่าอุ้ยมันนุ่มหรือว่าได้ใจความแค่ไหนนะคะอันที่เป็น loaf เนี่ยนะคะเดี๋ยวปุ๊กจะตัดน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะก็คือทำเป็นแบบว่าหัวกะโหลกสองอันก็จะตัดแบบสองร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวปุ๊กจะปั้นเป็นกลมๆแล้วก็เรียงกันไปใน เจ้าพิมพ์เค้กนี้นะคะ ทั้งสองอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักจนกระทั่งมันขึ้นเศษสองส่วนสามเท่าของพิมพ์เราก็จะเอาไปอบค่ะเวลาที่เราอบนะคะอย่างที่ปุ๊กบอกว่าปุ๊กไม่เคยอบขนมปังที่แบบว่าจะมาต่ำแบบ slow life ร้อยเจ็ดสิบนะคะคุณก็อบสองร้อยองศาไปเลยนะคะก็ถ้าเป็น loaf อย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาถ้าเป็น loaf ใหญ่อันนี้นะคะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบห้านาที ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีแล้วแต่เตาอบของคุณนะคะส่วนที่เป็นกลมๆอย่างเงี้ยค่ะอาจจะใช้เวลาประมาณสักสิบแปดถึงยี่สิบสองนาทีไม่เกินนี้นะคะขนมปังของเราที่ใช้ไขมันที่เป็น butter blend ก็เสร็จแล้วนะคะโอ้โห มีความนุ่มนวลแล้วก็ถ้าสำหรับปุ๊กนะ คือก็ไม่ได้แตกต่างจากจากเนยแท้เลยค่ะ เวลาที่เราดมกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นเนี่ยตอนเวลามันอบไปเนี่ยกลิ่นมันก็จะจะหายไปแล้วนะคะเพื่อพิสูจน์แท้ๆเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันดีกว่าค่ะว่าเนื้อข้างในเวลาฉีกออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างและจะให้ดีนะคะต้องชิมค่ะ อันนี้ในสำหรับขนมปังนุ่มอ่ะน้ำรู้สึกว่ามันแตกต่างจากแบบเนยธรรมดาหรือเปล่า
เรื่องนุ่มมันนุ่มเลยนุ่มเหนียวโอเคดีนะแต่ว่าเรื่องกลิ่นอะเรื่องกลิ่นเนยอะ
อืม
น้อย น้อยลงไปนิดนึง
นิดเดียวเนาะแทบไม่รู้สึก
ก็ กลิ่นเนยอะไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ
อือหือ
แต่เรื่องความนุ่มความอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่บอกว่าใช้ butter blend ก็ไม่รู้เรื่องนะ
ใช่เพราะมันก็คือคือก็คือไขมันตัวหนึ่งเท่านั้นเองเนาะแล้วก็
อืมอืม แต่นุ่มเหนียวโอเค
นุ่มโอเคความนุ่มนี่คือใช้ได้เลยเพราะฉะนั้น
อืม
สูตรที่ลงตัวนะคะแล้วก็เราสามารถจะใช้ไขมันที่เป็น butter blend ได้เพราะฉะนั้นนะคะปุ๊กบอกเลยว่าการที่เราจะลดต้นทุนในการทำขนมปังและเราจะจับตลาดที่มีกำลังซื้อน้อยลงนะคะเราสามารถใช้ butter blend แทนได้และราคาของ butter blend ของตัวนี้ที่ปุ๊กใช้เนี่ยนะคะก็คือเป็นตา Lilly butter blend เนี่ยถ้าเป็นมีไขมัน สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้มันจะตกแค่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อโลเองอะ
อ๋อถูกมากเลย
ส่วนถ้าเกิดเราใช้แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ มันก็ตกกิโลละ หนึ่งร้อยหกสิบ เอง เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องความนุ่มค่ะ คุณสามารถลดต้นทุนขนมปังได้ด้วย Butter blend
มีสูตรให้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อมีสูตรให้ด้วยอยู่แล้ว
อยู่ตรงนี้เลยแล้วถ้าสนใจอยากซื้อทำไงอ่ะ
อ๋อตัวนี้ค่ะเขาตอนนี้เขาก็มีวางจำหน่ายตามร้านเบเกอรี่ทั่วๆไปอะค่ะแต่มันจะเป็นแบบว่าตัดแบ่งขายในถุงเป็นถุงละโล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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นถุงใสแล้วก็แช่อยู่ในที่ชั้นแช่เย็นของพวกร้านเบเกอรี่ชั้นนำทั่วๆไปค่ะ
อืม อืมโอเค โอเค